สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูทาร์ตมันม่วงค่ะ เริ่มจากบดมันม่วงให้ละเอียดตามด้วยเกลือ สองช้อนชาค่ะ ส่วนนี้จะเป็นฐานในการทำทาร์ตมันม่วง ใส่ข้าวโอ๊ตเพิ่มไปอีกหนึ่งแก้วค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายนมจืด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วรองพิมพ์ด้วยกระดาษไข นำส่วนผสมทั้งหมดลงมาในพิมพ์ได้เลยค่ะ ใช้ช้อนหรืออุปกรณ์ใดๆก็ได้ค่ะ ในการที่จะทำฐานของทาร์ตไข่ค่ะ นำมาใส่เตาอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ใช้ไฟบนล่างเวลา ยี่สิบ นาที ส่วนผสมของทาร์ตมันม่วงก็จะมีไข่ไก่ สี่ฟองค่ะ ตามด้วยนมจืด สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน กรองส่วนผสมทั้งหมดลงในฐานที่เตรียมไว้ค่ะ นำเข้าตู้อบอีกรอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วทาร์ตไข่มันม่วงค่ะ น่ากินไหมคะ แบบนี้เลย ทาร์ตไข่มันม่วงสูตรนี้ทำง่ายๆค่ะ ไม่มีแป้ง เหมาะสำหรับท่านที่ชอบของหวาน แล้วก็กลัวอ้วนค่ะ และเป็นเมนูที่ทำง่ายๆ อร่อย ลองทำดูนะคะ